สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ อยู่กับเรา 3 คนเช่นเดิม ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับแน่นอนนะครับ พบกับเรา 3 คนแบบนี้นะครับมา
ครับ
ครับ
ในธีมของสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเชลซีนะครับ ทั้ง 2 ฝ่ายนี้เดินเคียงข้างกันมายาวนานกว่า 9 ปีเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ ต้องบอกว่าทางสิงห์กับเชลซีเป็นสุดยอด partner นะครับ
ครับผม
แล้วก็ได้รับการยอมรับไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่เวทีระดับโลกทุกคนก็ให้ความเคารพสิงห์คอร์ปอเรชั่นเช่นกัน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเพื่อให้เข้ากับธีมรายการ
ครับ
ครับ
แน่นอนว่าประเด็นที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องราวของเชลซีเป็นหลักนะครับแต่ว่าสโมสรอื่นๆแฟนบอลทีมอื่นก็สามารถเข้ามารับชมกันได้
ครับ ครับ โดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลเองนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับวันนี้เป็นเกี่ยวกับพูลิซิช
ครับผม
ครับ
ที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับเชลซีนั่นแหละ ก็เกี่ยวกับลิเวอร์พูลด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆก็ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาร่วมๆกับเช
ครับผม
ครับ
ลซีนี่แหละ แต่เป็นเชลซีที่ได้ตัวไป
ใช่ เราจะมาทำความรู้จักกันด้วยแล้วก็มี
ครับ
เออ
การวิเคราะห์กันด้วยว่าทำไมลิเวอร์พูลที่เคยมีข่าวก่อนเชลซีด้วยซ้ำ
ครับ
ทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่ได้เซ็นสัญญากับพูลิซิช
ครับ
เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันด้วย
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับ คือในช่วงนี้ก็เปิดตลาดหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ครับ
เรา3คนก็เฝ้ารอนะครับ ว่าใครจะมีดีลใหญ่ๆมาให้เจาะประเด็นมาให้วิเคราะห์กัน
เกิดขึ้นเร็วเลย
แล้วก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย
ครับ
ครับ
นะครับสำหรับคริสเตียน พูลิซิชวันนี้จะมาเจาะลึกกันเลยนะครับว่าสาเหตุอะไรทำไมถึงเป็นเชลซี
ใช่ครับ ครับ
ครับ
ทำไมถึงไม่ใช่ลิเวอร์พูลแล้วทีมอื่นอยากจะได้จริงๆหรือเปล่านะครับแล้วนักเตะเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอขนาดไหนที่จะก้าวเข้ามาเล่นให้กับเชลซีนะครับส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่แฟนๆผมเชื่อว่าโดยเฉพาะแฟนๆเชลซีนะครับโอ้โหจับตามองเป็นพิเศษคือเขาจะก้าวเข้ามาแทนเอเดนอาซาร์หรือเปล่า
ครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาเล่นด้วยกันมากกว่า
อืม เออ อ่ะ
นะครับอ่ะวันนี้ก็มีสื่อหลักๆนะครับของต่างประเทศที่วิเคราะห์กันหลายหัวข้อเลย
ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยไล่เลี่ยงกันไปนะครับเริ่มที่เรื่องราวของการย้ายทีมเนี่ยมาพร้อมกับสถิติแล้วก็มีการเกิดประวัติศาสตร์ใหม่มากมายเกิดขึ้
ใช่ครับ
ครับผม
น
คือก่อนที่คริสเตียนพูลิซิชจะยังมาอยู่กับเชลซีเนี่ยเขาก็ทำสถิติหรือว่าสร้างประวัติศาสตร์เอาไว้เยอะพอตัวอยู่แล้วนะครับ
อ่า ครับ
เช่นเป็นนักเตะต่างชาติอายุน้อยสุดที่ยิงประตูในบุนเดสลีกาเยอรมนี
ครับ
ด้วยวัยเพียง 17 ปี 212 วัน เช่นเดียวกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับ ตอนที่โค้ชเจอร์เกนคลินส์มันเรียกตัวไปติดทีมเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อปี 2016 เขาเป็นนักเตะอายุน้อยสุดที่ลงเล่นให้กับสหรัฐในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยนะ
อืม นี่คือเรื่องของจำนวนการลงเล่นใช่ไหมแต่สถิติตัวเงินพูดถึงการย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ยก็
ครับ
ไม่เบานะครับ
ครับ
อืม
ราคาเนี่ยคือสื่อหลายๆสื่อดังรายงานจะอยู่ที่ประมาณสัก 57.6 ล้านปอนด์ถึง 58 ก็อาจตีเป็นเลขกลมๆก็สัก
อืม
58 แล้วกัน
ใช่ครับ
อืมอืม
ซึ่งถือว่าเป็นสถิติอันดับที่ 3
ครับ
ของเชลซีใช่ไหม
ใช่ครับรองจากเกป้าอาริซาบาลากา
อืม
ครับ
อันนี้ค่าตัวสถิติโลกผู้รักษาประตูนะครับ
ครับผม
ครับ
71.6 ล้านปอนด์แล้วก็อัลบาโรโมราต้า70 ล้านปอนด์แต่ว่าเคสของโมราต้าเนี่ยไม่ได้จ่ายตุ้มเดียว70
อืม
ล้านนะครับเป็นการจ่ายก้อนแรก58
อืม
ล้าน
ครับ
และมี add-on เพิ่มเป็น 70 ล้านปอนด์ได้
อืม อ
เลยทำให้พูลิซิชเนี่ยไปอยู่อันดับ
ืม
3 ของค่าตัวแพงสุดเชลซี
อืม อืมนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับนักเตะเป็นดาวรุ่งอายุยังน้อยแต่ว่ามีค่าตัวแตะระดับเป็นสถิติของสโมสร
ครับผม
ครับ
ย่อมถูกจับตามองเป็นพิเศษ
ใช่
นะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยแล้วสุดท้ายแล้วจะเข้ามาเนี่ยแล้วจะเข้าระบบหรือเปล่า
ครับนะ
นะครับ
แล้วก็พูลิซิชเนี่ยก็ยังเป็นนักเตะเชื้อสายอเมริกัน
อืม
คนที่ 3 ของเชลซีด้วยนะครับต่อจากแมตต์มีอัสกากองหลังดาวรุ่งนะครับ
อืม ครับ
อืม
แล้วก็มีรอยเวเกเรลคนนี้ตำนานกองหน้ายุค
โอ้โห
80 เลย
อืม
เก่านิดนึงนะเออ
ใช่ครับ นะแล้วก็ยังไม่จบเท่านี้เกี่ยวกับเรื่องของสถิติต่างๆ
ครับ
ครับ
Fox Sports รายงานว่าพูลิซิชเป็นนักเตะชาวอเมริกันที่ค่าตัวแพงสุดในประวัติศาสตร์ด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่แค่เชลซีแล้วนะครับ
อืมอืม
58 ล้านปอนด์เนี่ยทำลายสถิติเก่าของจอห์นบรูคส์ที่ย้ายจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปอยู่วอล์ฟบวก
อืม
20 ล้านยูโร
เออ
โอ้โหนี่มากกว่าเกือบ3เท่าเลย
ถือว่าแพงจริง
ครับ
มันแสดงให้เห็นว่าโอเคอาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตลาดตอนนี้ก็เฟ้อขึ้นไปเยอะ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งผมว่าก็แสดงเห็นว่าพูลิซิชเนี่ยด้วยอายุและด้วยศักยภาพหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า potential เนี่ย
อืม
ครับ
เขาสามารถก้าวขึ้นไปได้มากกว่านี้อีก
อืม
นะครับ
ใช่
สามารถพัฒนาต่อได้ต่อยอดได้
ใช่เป็นการลงทุนระยะยาวแล้วเชลซีอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าเซ็น
อืม
5 ปีครึ่ง
ครับ
อืม
เซ็นเสร็จปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้ดอร์ทมุนด์ยืมตัวก่อนก็
นะ
อืม
เท่ากับว่า5 ปีนั่นแหละถ้าคิด
อืม
ครับ
เต็มๆก็
อืม
ใช่
คือเซ็นยาวเลย
อืมนะครับแต่ว่านักเตะยังไม่ได้มาในเดือนมกราคมนี้
ครับ ใช่
ครับ
นะครับจะมาหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วก็คือช่วงซัมเมอร์
อืมอืม ถูก
ใช่ครับ
นะครับให้อยู่กับดอร์ทมุนด์ก่อนในช่วง6เดือนหลังจากนี้
ต้องครับ
แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาจะมุ่งมั่นเขาบอกว่า
ครับ
อืม
110% นะครับไม่ใช่ 100 นะ
อืม
อืม
มุ่งมั่น 110% กับช่วงเวลาที่เหลือกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะปีนี้ดอร์ทมุนด์ก็มีลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาด้วย
อืม อืม
ครับ
ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับเพื่อเป็นการอำลาอดีตต้นสังกัดนะครับแล้วเหตุผลเพราะอะไรนะครับดาวรุ่งนะครับพุ่งแรงขนาดนี้ฟอร์มดีแล้วก็เคยเป็นขนาดถึงว่าตัวความหวังของทีม
ครับ ครับ
แล้วสาเหตุอะไรดอร์ทมุนด์ถึงเลือกที่จะขายพูลิซิชออกไปจากทีม
ก่อนอื่นต้องอธิบายไม่ให้คนเข้าใจผิดก่อนนะครับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่ได้ยอมขายเพราะว่าพูลิซิชกลายเป็นตัวสำรองในซีซั่นนี้
ครับ
มีหลายคนออกมาเปิดสถิติบอกว่าอ้าวฤดูกาลนี้ก็เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงสนาม
อืม
ใช่ครับ
ก็เลยโดนขายทิ้งหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่เหตุผลนั้น
คือเรื่องของการไม่ได้ลงสนามเนี่ยเป็นเพราะว่าฝีเท้าตอนนี้ฟอร์มเป็นรองคนในภาพนี้ครับจาดอนซานโชนะครับ
ครับ
อืม
ปีกที่ติดทีมชาติอังกฤษไป
ครับผม
เป็นที่เรียบร้อยซึ่งถามว่าเรื่องของการเป็นตัวสำรองมีส่วนไหมอาจจะไม่ทั้งหมดเพราะว่าถ้าเกิดดูจาก
อืม
stat ของพูลิซิชเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยนเทรนเนอร์เป็นลูเซียนฟาร์ฟ
อืม
อืม
จะเห็นว่า stat ปีที่แล้วเนี่ยเขาดีมากเลยนะครับ
ครับ
อันซ้ายเนี่ยคือสถิติฤดูกาลนี้
อืม
ครับ
อันขวาเนี่ยคือสถิติเมื่อฤดูกาลก่อน จะเห็นว่าของฤดูกาลก่อนเขายอดเยี่ยมมากนะครับ ทั้งการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ
ครับ
2.4 ครั้งต่อเกม
อืม
อันนี้มากเป็นอันดับ 4 ของบุนเดสลีกา
อืม
ครับ
จ่ายบอล key pass ก็มากกว่าฤดูกาลก่อน
ครับผม
หาโอกาสยิงประตูต่อเกมก็มากกว่าฤดูกาลก่อน เสียการครองบอลน้อยกว่าซีซั่นก่อน
อ่า
จับบอลพลาดก็น้อยกว่าซีซั่นก่อน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมองว่าพูลิซิชไม่เก่งไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่าปีนี้ในการทำงานร่วมกับลูเซียนฟาฟเขาอาจจะเล่นไม่
อืม
อืม
ตามแผนของ
อืม
ครับผม
เทรนเนอร์คนนี้ก็ได้
อืม
แล้วผมก็มองเห็นอีกอย่างหนึ่งด้วยคือ
ครับ
ไม่ใช่เพราะเรื่องว่าเป็นสำรองแล้วทำให้สโมสรดอร์ทมุนด์ตัดสินใจขายหรอก
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการต้องมาลุ้นแชมป์เนี่ยผมมองว่าการที่เขาทำธุรกิจแบบเนี้ยอ่ะขายในเมื่อสัญญาจะหมด
ครับ
ตัดสินใจก็ขายเลยนะครับแต่ว่าทำแล้วยอมเชลซียอมปล่อยกลับให้ไปใช้งานก่อนมัน
อ่า
อืม
ส่งผลดีต่อการได้ลุ้นแชมป์
ใช่ใช่
อืมอืม
เพราะว่าต้องมีขุมกำลังที่มานั่งสำรองที่ดีด้วย
ครับ
คือตอนนี้พูลิซิชอาจจะเป็นสำรองแต่เป็นสำรองชั้นยอดอะพูดตรง
อืมอืม
ถูกต้อง แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ
ๆครับผม
ที่พวกสื่อนอกอย่าง Sky Sport อย่าง BBC วิเคราะห์กันก็คือเรื่องของสัญญาพูลิซิช
ครับ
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 อันนี้คือสาเหตุสำคัญเลยที่ทำให้ดอร์ทมุนด์ยอมขาย
ถูกต้อง
เพราะว่าสัญญาของคริสเตียนพูลิซิชเหลือถึงปี 2020
อืม
แล้วมิเชลซอกนะครับผู้อำนวยการกีฬาของดอร์ทมุนด์ก็บอกชัดเจนว่าพูลิซิชไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ดังนั้นถ้ารอไปขายช่วงซัมเมอร์ 2019 เท่ากับว่าพูลิซิชจะเหลือสัญญาแค่ปีเดียว
อืม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเหลือปีเดียวเนี่ยหลายทีมใหญ่ที่ให้ความสนใจจะต้องกดค่าตัวแน่นอน
อืม
ดังนั้นเมื่อเชลซียื่นมาให้ตั้งแต่เดือนมกราคม แล้วเหมือนที่โค้ชแอคบอก
ครับ
ยังไม่ต้องเสียตั้งแต่ตอนนี้ด้วย
อืม
ครับผม
เสียช่วงซัมเมอร์ เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างมัน win-win ต่อทุกฝ่ายเลย
อืม ไปฟังบทสัมภาษณ์ของเจเกนคล็อปเนี่ยเจเกนคล็อปเองก็เป็นคนที่
อืม ครับ
อยากจะมีข่าวกับว่าอยากจะได้พูลิซิชมาร่วมทีมด้วยนะแต่ว่านักข่าวก็ไปถามว่าตอนนี้ย้ายไปเชลซีแล้วคุณรู้สึกยังไง
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งเจเกนคล็อปก็บอกว่า
ครับ
เขาบอกว่าเป็นการทำธุรกิจที่ดีของเชลซีด้วยนะ
อืม
ครับ
และเป็นการทำธุรกิจที่ดีของดอร์ทมุนด์ด้วยที่ได้นักเตะกลับมาใช้งานจนจบฤดูกาล
อืม อืม
win-win ทั้งสองฝ่าย
win-win ทั้งสองฝ่าย
อืม
เออ
ครับคือในช่วงหลังๆของตลาดซื้อขายโดยเฉพาะทีมที่มีโอกาสเบียดลุ้นแชมป์ลีกในประเทศของตัวเองการจะปล่อยตัวหลักไปแต่ละทีเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการคิดให้ถี่ถ้วนเสียก่อน
ครับ อืม
ครับ
ครับ
นะครับดูซิว่ามีผลได้ กับผลเสียอะไรที่มันมากกว่ากันนะครับแล้วตรงจุดนี้
ครับ
ก็ถือว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ดอร์ทมุนด์ก็ได้นักเตะเอาไว้ใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาล
แล้วก็ได้เงินก้อนโต
แล้วก็ได้เงินไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงซัมเมอร์เขาก็ยังมีโอกาสในการนำเงินก้อนนี้ไปเล่นแร่แปรธาตุ
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเชลซีจริงจังที่สุด
อืม อืม
ผมว่าน่าจะใช้คำนี้ได้เลยนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
อืม
จริงๆถ้าสโมสรอื่นยื่นในข้อเสนอเดียวกันเนี่ยก็ต้องพิจารณาทุกข้อเสนอหมดแต่แสดงว่ามีเชลซีทีมเดียวที่ สนใจจริงๆติดต่อดอร์ทมุนด์เอาจริงๆนะครับ
ใช่ แล้วก็คำถามที่ตามมาซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากๆลิเวอร์พูลที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้และเจอร์เก้นคล็อปก็เคยพูดถึงคริสเตียนพูลิซิชในแง่มุมบวกๆหลายครั้ง
ครับผม
เช่นช่วง pre-season พูลิซิชยิงลิเวอร์พูลได้
ครับ
สื่อก็ไปถามว่าพูลิซิชเป็นนักเตะที่ดีไหมคล็อปก็บอกว่าเป็นนักเตะที่ดี
อืม
คนก็จะตั้งข้อสงสัยแบบนี้ครับท่านผู้ชมว่า แบบนี้ทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่เอาพูลิซิช
อืม
วันนี้เรามีบทวิเคราะห์มาฝากด้วย
นะครับคือเขามองกรณีนี้เนี่ยบอกว่าพอเชลซีไปคว้าตัวมานะครับไปการเซ็นสัญญา
ครับ
ดึงตัวนักเตะแต่ว่าเป็นการย้ายในช่วงซัมเมอร์แบบนี้มันเป็นการตัดหน้าลิเวอร์พูลหรือเปล่าเพราะ
ครับ
อืม
ว่าก่อนหน้านี้นะครับกระแสของสื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะโถมไปทางฝั่งลิเวอร์พูลเสียมากกว่า
ครับ
ใช่ครับ
นะครับแล้วสื่อเขาวิเคราะห์ยังไงบ้าง
ครับ
คือเรื่องนี้เราเอาข้อมูลนะครับมาจากนักข่าวดังนะครับของ Liverpool Echo ก็
ครับ
อืม
คือเจมส์ เพียส คือถ้าใครติดตามเป็นแฟนลิเวอร์พูลน่าจะรู้จักชื่อเสียงกิตติศักดิ์ของเจมส์
อืม
เพียสพอสมควรคือแกเป็นคนที่
ครับ
ทำงานกับสื่อในท้องถิ่นแล้วก็ค่อนข้างมีข่าววงในแกก็ให้ผลไว้2อย่างนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าเจเกนคล็อปไม่ชอบพูลิซิช
อืม ครับ อืม
เพียงแต่ว่าในมุมของเจเกนคล็อปตอนนี้มองว่าตัวเลือกที่มีในทีมตอนนี้เขาค่อนข้างพอใจแล้ว
อืม
ซาดิโอมาเน่โรแบร์โตฟิมิโนโมฮัมเหม็ดซาร่าทั้ง3คนเพิ่งต่อสัญญาระยะยาวออกไป5 ปียังต่ำนะครับ
ครับ
เพิ่มค่าเหนื่อยเบิ้ลระดับเกือบ 200,000 ทุกคนเลยนี่
อืม
อ่า
มันแสดงเห็นว่าเจเกนคล็อปมองว่าทั้ง3คนยังคือตัวหลัก พูลิซิชถามว่าชอบไหมเขาบอกว่าคล็อปชอบแต่ถ้าซื้อมาตอนนี้พูลิซิชจะเป็นได้แค่ ในมุมของเจเกนคล็อป
ครับ
จะเป็นได้แค่ตัวเลือก
อืม
จะยังไม่ใช่คนที่ไปเบียดตัวจริงได้
อืม อืมอืมคือแล้วนักเตะใน
ครับ
อืม
ระดับค่าตัวขนาดเนี้ย
ใช่ใช่
การที่จะมายอมเป็นตัวสำรองเนี่ยก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
คำตอบของพวกเขาอยู่แล้ว
ไปเชลซีผมว่าอาจจะมีการการันตีด้วยซ้ำ
อืม
ครับ
ใช่ไหมอาจจะมีการการันตีนะว่าปีหน้าคุณมาตัวจริงแน่นอน 100% ย้ายด้วยค่าตัวขนาดนี้
อืม
คือเราไม่ได้บอกว่าพูลิซิชฝีเท้าไม่ดีแ
อืม
ครับ
ต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีขุมกำลังเกมรุกที่ครบอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ถ้าจะไปทุ่มเงินหลัก50กว่าล้านปอนด์เพื่อเอามาสุ่มว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเนี่ย
ถูกต้อง
อืม
มันก็ดูเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มซึ่งแตกต่างจากเซอร์ดานชากิรี
ใช่ใช่ อ่า
13ล้านปอนด์ซื้อมาเป็นออปชั่น
เออ
แบบนี้คือทางเลือกที่ดีมากผมว่าถ้าเกิดพูลิซิชค่าตัวแค่ประมาณ20 ล้านผมว่าคล็อปเอาละ
คือทาง ครับ ใช่ใช่สมมุติ20ล้านซื้อมาแล้วเป็นกำลังเสริมได้ในอนาคตผมว่าคุ้มแต่ว่า
ครับ
อืม
พอขึ้นไป50ล้านเนี่ย แกก็มองว่าอ้าว ชากิรี่ยังเล่นได้อยู่เนี่ยที่เจมส์เพียสแกระบุมานะครับ
อืม ใช่ครับ
อืม
แล้วชากิรี่เนี่ยอีกหนึ่งเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยคือเล่นได้12ล้านปอนด์แล้วทุกวันนี้ชากิรี่เป็นตัวจริงสลับสำรอง
อืม ครับ
รับบทบาทนี้ได้สำหรับเชอร์รานชากิรี่ซึ่งมันกำลังลงตัวอยู่ในณปัจจุบันนี้
อืม ใช่
อืมนะครับและที่สำคัญคือ
นะครับ
เพิ่งมีการใช้จ่ายเงินก้อนโตไป
อ่า
สำหรับลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นในดีลของคิวฟันไดนะครับแล้วก็มาอาริซงเบเกอร์
อืม อ่า
นี่สองคนรวมกันนี่ก็เท่าไหร่แล้ว
ใช่อย่างที่
อืม
เออ
ขวัญพูดมาเจมส์เพียสเขาก็พูดเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ว่าไม่มีเงินแต่
อืม อืม
จะทุ่มซื้อเงินในระดับนั้นน่ะซื้อมาเพื่อเป็นตัวหลัก
เออมันต้องคิดใช่คือมันต้อง
ไม่ใช่ซื้อมาเป็นสำรอง
ใช่
คิดให้ถี่ถ้วนเสียก่อน
อย่างเฟอร์กิลฟานไดค์หรือว่าอลิซงเบเกอร์สองคนนี้ซื้อมาแล้วเห็นเลยว่าซื้อมาแล้วใช้
อืม
อืม
ใช่
ไม่ได้ซื้อมาเพื่อมาเป็นขุมกำลัง
อืม
ไม่ใช่
คือถ้าจะลงทุนระดับ
ครับ
50-60 ล้านปอนด์ผมว่าไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลหรอกผมว่าทุกทีม
ทุกทีม
<laughs>
นะครับ
ต้องมองว่าเงินระดับนี้ต้อง
เออ
ใช่
ซื้อมาเพื่อเป็นตัวจริง
ก็เหมือนเชลซีซื้อมาเนี่ยเรารู้เลยว่าซื้อมาต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอนในปี
อืม
ใช่
อืม
หน้านะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืมนะครับแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ
<laughs>
มันก็สอดคล้องกับหัวข้อต่อไปนะครับทำไมเชลซีถึงต้องเลือกเป็นพูลิซิช
ครับ ครับ
นะครับ
จุดนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครติดตามสื่ออังกฤษจะทราบดีนะครับว่า Daily Telegraph ที่มีนักข่าวดังชื่อว่าแมตต์ลอเนี่ย
อืม
ครับ
เขารายงานข่าวเกี่ยวกับเชลซีแม่นยำมากๆเรียกว่าแม่นกว่า
ครับผม
BBC
อืม
อืม
สื่ออันดับหนึ่งของอังกฤษด้วยซ้ำไปและแมตต์ลอบอกมาตลอดนะครับว่าเชลซีให้ความสนใจมานานแล้ว
ครับ
แต่ไม่ใช่แค่เชลซีทีมเดียวที่ให้ความสนใจ ลิเวอร์พูลก็แอบเลปารีสแซงต์แชร์กแมงก็แอบเลอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดมีหลายทีมเล
ครับ ครับ
และถ้ารอจนถึงช่วงซัมเมอร์ 2019 โอเคแหละค่าตัวเนี่ยมันจะถูกกว่า 57-58 ล้านปอนด์แน่ๆล่ะ
อ่า
แต่มันจะไม่ใช่แค่เชลซีทีมเดียว
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ที่ไปร่วม bid ไปร่วมประมูลกัน
อืม
เพราะฉะนั้น แมตต์ลอเขาก็เลยมองว่าเชลซีเนี่ยยอมจ่ายเงินตอนนี้เพื่อการันตีว่า
อืม
เชลซีได้นักเตะคนนี้แน่
อืม
ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เหตุผลของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย
ๆครับ
ลองคิดดูว่าถ้าเป็นซัมเมอร์หน้าตอนที่แย่งๆกันแล้วพูลิซิชเหลือสัญญาแค่ปีเดียว
อืม
ถ้าค่าตัวเหลือสัก40ล้าน
อืม
ผมว่าไม่แน่เจนคอปอาจจะลงไปร่วมวงด้วย
ครับ
ถูกต้องนะครับแล้วสื่อของสเปนเองก่อนหน้านี้นะครับมี
นะ ครับ
ครับ
ทางมาก้า
อ่าฮะ
นะครับก็เคยรายงานว่าเรอัลมาดริดเองก็เตรียมเงินเอาไว้แล้วจำนวน
ครับ
ใช่
40 ล้านปอนด์นี่แหละ
ซัมเมอร์หน้า40ล้าน
ถูกต้องเพื่อที่จะไปลองเสนอคว้าตัวพูลิซิชเข้ามาแต่ว่าเชลซีชิงตัดหน้าไปก่อนยอมจ่ายมากหน่อยแต่การันตีแน่นอนว่าได้นักเตะมาเสริมทัพ
อืม ครับ <laughs>
หรือถ้าเกิดใครตามข่าวก่อนหน้านี้ย้อนไปสัก2อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
สื่อทางของสเปนเขาก็รายงานเหมือนกันว่าจริงๆ
อืม
ครับ
แอตเลติโกมาดริดก็อยากได้พูลิซิชและติดต่อไปทางดอร์ทมุนด์แล้วแต่ดอร์ทมุนด์ปฏิเสธเพราะตกลงล่วงหน้ากับทีมในอังกฤษไปแล้วเขาก็
ครับ
อืม
คาดการณ์กันว่าจริงๆแล้วพูลิซิชกับเชลซีมันอาจจะคลิกกันตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วด้วยซ้ำ
ใช่นะครับอืม
นะครับหัวข้อต่อมานะครับที่เราจะมาเจาะประเด็นกันนะครับพอย้ายเข้ามาแล้วนะครับจบฤดูกาลนี้นะพอถึงช่วงซัมเมอร์
ครับ
อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนขุมกำลังใหม่สำหรับเชลซี
ครับ
นะครับแล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่พูลิซิชจะย้ายเข้ามาแทนเอเดนอาซา
ก็เรื่องนี้มันห้ามไม่ได้ที่จะ
ครับ
<laughs>
มีคนคิดนะครับเพราะว่าเอเดนอาซาตกเป็นข่าวว่าเรอัลมาดริดให้ความสนใจ
ครับ อืม
และตัวอาซาก็พูดเองด้วยว่ามาดริดเป็นทีมในฝันของเขาเพราะฉะนั้นถ้าจะมองแบบนั้นมันก็ไม่ผิดนะครับ
ใช่ อืม
เพียงแต่ว่า ของแบบนี้มันต้องมองตามสถานการณ์
อืม
ถ้าไปถามบอร์ดบริหารเชลซีตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโรมัน อับราโมวิชมารีนากรานอฟสกายาบรูซบัคผมว่าเขาไม่ได้เอามาเพื่อแทนอาซาหรอก
ครับ ครับ
เขาก็คงอยากจะเอามาเล่นเป็นปีกขวามากกว่า
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ของเชลซีเนี่ยเขาเขียนเอาไว้เลยนะครับว่า
ครับ
ครับ
ว่า
พูลิซิชเล่นตำแหน่งปีกขวา
อืม
แต่อาซาเนี่ยเป็นปีกซ้าย
อืม
ครับ
ผมว่าเบื้องต้นยังไงเชลซีก็หวังจะให้เล่นด้วยกันแต่
อืม
อืม
ก็เหมือนที่บอกไปครับมันดูเป็นตามสถานการณ์
ครับ
ตอนนี้เชลซีอาจจะไม่ได้อยากเอามาแทนอาซา
อืม
แต่ถึงซัมเมอร์ถ้าอาซาตกลงกับเรอัลมาดริดได้
อืมอืม
ครับ
ตอนนั้นแผนมันอาจจะต้องเปล
อืม
ี่ยนให้เป็นพูลิซิชแทนอาซาก็ได้
ใช่แผนหน้าตอนแรกเนี่ยผมว่าก็อย่างที่โบ๊ทบอกแหละแล้วก็อย่างที่สโมสรเชลซีวางเอาไว้น่าจะ
อืม
ครับ
เอามาเล่นร่วมกันแล้วมันเป็นอีกจุดหนึ่งด้วยที่ผมมองว่าการที่ทุ่มเงินแบบนี้มันทำให้อาซาเห็นว่าเอ้ย ผมจะซื้อมาเล่นกับคุณนะ
ครับ
ผมทุ่มเงินซื้อเด็กดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงอยู่ต่อไหม
อืม อืม อืม
เป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ไปคุยสัญญากันในช่วง
อืม
ครับ
ที่เหลือก่อนที่จะถึงซัมเมอร์เนี่ยไม่งั้นสัญญาจะเหลือแค่ปีเดียวแล้วถึงซัมเมอร์เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าวุ่นวายนะ
ถูกครับถูกครับ
นะครับแล้วพอสโมสรออกมาแถลงแบบนี้นะครับเป็นตำแหน่งปีกขวา
นะครับ อืม
อ่า
ไม่ใช่ปีกซ้ายไม่ได้แย่งตำแหน่งอาซาเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นหวยก็เลยไปออกที่วิลเลียนกับเปโดโรดริเก
เออ
ใช่
สนะครับแล้วศักยภาพของพูลิซิชจะสามารถเข้ามาแทนนะครับสองเขาเรียกว่าอะไรสองผู้เล่นมากประสบการณ์ของเชลซี
ครับ
ในตำแหน่งนี้ได้จริงๆหรือเปล่าวันนี้เราเลยมีสถิติ
ครับ
นำมาเปรียบเทียบกันเลยว่าในฤดูกาล เนี้ยนะครับมีการสถิติตัวเลขเนี่ยนะครับเรื่องต่างๆนะของทั้งวิลเลียน
ครับ
เปโดพูลิซิชแล้วก็เอเดนอาซาแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ครับ
ใช่คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เขาวิเคราะห์ว่าอาจจะมาแทนเปโดรกับวิลเลียนเพราะ2คนนี้อายุ30
อืม
up แล้ว
อืม
นะครับในขณะที่พูลิซิชเพิ่ง20 ปี
ครับ
มันเป็นการ replace งานแทนที่กันได้ถ้ามองในแง่ของการไม่เสียอาซา
อืม
ครับ
แล้วลองดู stat เทียบกันนะครับแต่ว่าเป็น stat ของฤดูกาลที่แล้ว
อืม
เพราะถ้าเราเอา stat เฉพาะซีซั่นนี้ที่พูลิซิชเป็นตัวสำรองเอามา comparison กันมันก็อาจจะไม่แฟร์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นสื่อที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ยเลยเอาสถิติทั้ง4คนพูลิซิชอาซาเปโดรวิลเลียนของซีซั่นที่แล้ว
อืม
มาเปรียบเทียบกันเลย
ครับ
ว่าเป็นยังไง เรื่องของจำนวนประตูนะครับอาซาเนี่ยยิงเยอะสุด
อืม
12 ลูกพูลิซิชเนี่ยยิงได้4ลูกเท่ากับเปโดรนะครับ
อืม
จำนวนแอสซิสต์อาซาเป็นรองวิลเลียนคนเดียว แต่จุดที่อยากให้ดูคือการเลี้ยงบอลครับเหมือนที่บอกไปว่า
อืม
2.4 ครั้งต่อเกมเป็นตัวเลขที่สูงนะแต่อาซาทำไว้ 4.9 ต้องยอมเขา
คืออาซาเคยมีตัวเลขในการเลี้ยงต่อฤดูกาลเนี่ยติดอันดับต้นๆของยุโรปอยู่แล้วคือตรงนี้ไม่ต้องมีใครไปเทียบกับอาซาแต่ทีเนี้ยไอ้ที่เราจะเทียบเราควรเทียบกับคนที่รองลงมาจากอาซาดีกว่าถูกไหมซึ่งพูลิซิชแสดงให้เห็นตรงนี้ว่าเขาเป็นรองลงมาจากอาซาในสี่คนที่เราเทียบเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ ครับ
อืม
ส่วนเรื่องของเทียบกับเปโดรเนี่ยพูลิซิชดีกว่าเทียบกับวิลเลียน
อืม ครับ
พูลิซิชก็เลี้ยงบอลดีกว่าถ้านับเป็น stat นะครับเรื่องของการผ่านบอลสร้างโอกาสพูลิซิชเนี่ยถ้าเกิดตัดอาซาไปที่เก่งมากๆอยู่แล้วเป็นรองแค่วิลเลียนแต่เหนือกว่าเปโดร
ครับ
อืม
เล็กน้อย เรื่องของโอกาสยิงประตูอันนี้อาจจะต้องยอมว่าทางเปโดรกับวิลเลียนดูจะฉมังกว่า
อืม ครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าการนำผู้เล่นจากอีกลีกหนึ่งมาเปรียบเทียบกับอีกลีกหนึ่งเนี่ย
ครับ
อืม
จริงๆมันไม่สามารถวัดกันได้แบบ100% แต่
อืม
ใช่ครับ
เราดูไว้เพื่อให้เห็นว่าเอ๊ะจริงเขาอยู่กับทีมเก่าเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆยังไงบ้างซึ่งก็พอจะเห็นแล้วว่าเอามาแล้วอาจจะมาทำอะไรให้กับเชลซีได้นะครับ
ครับ ใช่
อืมนะครับ
คือหลายๆสื่อตอนนี้นะครับจะไปเอา
อืม
stat เฉพาะปีนี้เลย
ครับ
มาเทียบมันก็จะเห็นเฮ้ยพูลิซิชน้อยมาก
อืม
ครับ
ยิง1ประตู2 assist แบบนี้ย้ายมาก็คงจะช่วยอะไรเชลซีไม่ค่อยได้ในฤดูกาลหน้า
ครับ
ครับ
แต่อยากให้แฟร์ๆครับดูทั้งซีซั่นนี้แล้วก็ดู
อืม
อืม
ทั้งช่วงที่เขา peak
ครับ
อืม
ซีซั่นก่อนกับ2เทรนเนอร์ก็มีปีเตอร์บอสกับปีเตอร์สโตเกอร์
อืมนะครับ
ตอนนั้นก็เป็น stat ที่ดีเหมือนกัน
ใช่คือมันยังไม่สายนะครับที่จะรอให้จบฤดูกาลก่อนแล้วเราค่อยเอาสถิติต่างๆมาเปรียบเทียบกันก็ได้นะครับมีระยะเวลาในการลงสนามอีกตั้ง6เดือน
ครับ ใช่
ครับ
หรือถ้าพูดแบบให้เห็นภาพถามโค้ชแอคกับขวัญลามาเซีย
อืม
คิดว่าฝีเท้าระดับเชฟฟาบริกัสสมควรจะเป็นตัวสำรองไหม
อืมครับจริงๆเขาสามารถเป็นตัวจริงได้ทุกทีม
ใช่ครับ
นะครับอย่างเชสย้ายไปไหนก็สามารถเป็นตัวจริงได้
ใช่แต่อยู่กับเชลซีเป็นตัวสำรองเพราะอะไรเพราะ
นะครับ อืม
อืม
ว่าสไตล์การเล่นของเขา ไม่ match กับแผนของซารี่เท่ากับจอร์จินโญ่
อืม ครับ
ไปถามกี่คนผมว่าก็ต้องบอกว่าเชสเก่งกว่าจอร์จินโญ่
ถูก
อืม
แต่จอร์จินโญ่เข้าแผนซารี่มากกว่ามันก็เหมือนกันครับพูลิซิชอาจจะเก่งแต่ไม่เข้าแผนของลูเซียนฟาฟก็ได้
ต้อง อืม ครับ คือมันอยู่ที่คนซื้อมานะครับเอาง่ายๆซารี่เนี่ยซื้อทางด้านจอร์จินโญ่มาเพื่อจะ
อืม
ครับ
เอามาเข้าเล่นกับแผนตัวเองแต่เชสอยู่ในทีมอยู่แล้วซึ่งเขาไม่ได้มองว่าเชสจะเป็นตัวหลักของเขา
ใช่ครับ ใช่
ขณะเดียวกันสมมติถ้าทีมอื่นจะซื้อเชสไปในเดือนมกราคมที่มีโอกาสสูงเหลือเกินหรือว่าในซัมเมอร์หน้าก็ตามแล้วแต่นะครับ ทีมที่จะซื้อไปเอาเชสไปเป็นตัวหลักแน่นอน
ถูกต้องครับ
อืม
ด้วยความสามารถแต่ว่าก็ต้องอยู่ในระบบที่ถูกต้องด้วยเชสถึงจะโดดเด่นออกมานะครับ
ใช่ ครับ
อืมนะครับนี่เป็นเรื่องราวของสถิตินะครับการเปรียบเทียบเรื่องของตัวเลขต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วนะครับเรื่องราวต่อมานะครับพอถึงเวลาในการย้ายเข้ามาจริงๆ
ครับ
ซัมเมอร์
ช่วงซัมเมอร์มาถึงนะครับระยะเวลาผ่านพ้นไปพูลิซิชจะสามารถปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกนะครับปรับตัวกับกรุงลอนดอนปรับตัวกับอังกฤษที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลีกที่โหดหินที่สุดและนักเตะหลายๆ
ครับ
ครับ
คนเนี่ยมาตกม้าตายที่นี่นะครับจะทำได้หรือเปล่า
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าซัมเมอร์นี้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่พูลิซิชได้มาอังกฤษเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเขาเคยเล่นให้กับทีมท้องถิ่นในอังกฤษด้วยครอบครัวของเขาเนี่ยย้ายมาปักหลักที่อังกฤษอยู่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นเขาก็คุ้นเคยเรื่องของการปรับตัวเกี่ยวกับสภาพอากาศ
อืม ครับ อืม
หรือว่าการปรับตัวเข้ากับสังคม
ภาษาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับคนสหรัฐอเมริกาก็พูดภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ครับ
ถูกต้อง
ถูก ครับคือปัจจัยภายนอกเนี่ยเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ เหลือแค่เกมแล้วล่ะผมว่า
เหลือแค่ผลงานในสนามแล้วล่ะว่าจะเป็นอย่างไร
จังหวะความเร็วของลีกด้วยนะ
ใช่ครับนะ
อืม
นะครับคือจุดนี้เนี่ยเรา3คนก็ยังไม่สามารถตอบได้
โอ้นะครับ
นะครับจนกว่าจะได้เห็นนักเตะลงสนามจริงๆจังๆเสียก่อน
ครับ นะ
นะครับแต่ มันมีอีกหนึ่งจุดนะครับมันมีจุดที่เหมือนกับเป็นจุดเล็กๆที่แฟนบอลเขาก็พูดถึงพอสมควร
ครับ
ครับ
นะครับว่าซารี่เนี่ย อาจจะไม่ได้เป็น คนที่โอเคทั้งหมดหรือว่าเป็นคนที่ตอบตกลงทั้งหมดเป็นคนที่จิ้มตัวพูลิซิชเข้ามาเองแต่ว่าเป็นพูลิซิชเนี่ยเป็นนักเตะที่สโมสรนำมาเสนอ
ครับ ครับ
แล้วซารี่โอเค
คือต้องบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมบทสัมภาษณ์ของซารี่หลังจากจบเกมที่เชลซีเสมอ
อืม
นัดล่าสุดนะครับซารี่บอกว่าเขาไม่ได้ทราบอะไรเกี่ยวกับพูลิซิชที่มีการเปิดตัวกันไป
ครับ
แต่บอกว่าบอร์ดบริหารของเชลซีเนี่ยมาสอบถามเขาเมื่อเดือนที่แล้วว่านักเตะคนนี้ชอบไหม
อืม
ซารี่ก็แสดงความเห็นกลับไปในเชิงบวก และเขาก็บอกด้วยว่าเขามีแค่หน้าที่คุมทีมซ้อมคุมทีมแข่งขันทำทีมเล่นเกม
อืม
อืม
รุกเท่านั้น ฟังแบบนี้หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะบอร์ดบริหารของเชลซี วางตัวเป็นใหญ่ตัดขาดซารี่หรือเปล่า
หรือว่า มัดมือชกหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ตาม background ของซารี่มาตลอดเขาพูดตั้งแต่วันเปิดตัวกับเชลซีนะครับซารี่บอกเลยว่าเขาเป็น head coach
อืม
ไม่ใช่ general manager
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องของการซื้อขายพวกนี้บอร์ดบริหารแค่มาปรึกษาเขาก็พอเขาให้ความเห็นไปและที่เหลือเขามีหน้าที่คุมทีมเล่นในสนามเท่านั้นเอง
ก็บอร์ดบริหารจะมีหน้าที่ที่สั่งการไปยังพวกผู้อำนวยการกีฬาผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลอะไรแนวเนี้ยให้ไปดำเนินเรื่องใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
ของเชลซีในช่วงหลังผมว่าพัฒนาขึ้นนะตรง
ครับ
อืม
ที่มาถามกุนซือก่อนนี่แหละอย่างเคสเนี้ยก็ถามก่อน
ใช่เหมือนกับเคสของมาเตโอโควาซิชด้วยตอนซารี่เข้ามาคุมเนี่ย ก็มีสื่อไปสัมภาษณ์ว่าอยากจะเสริมทัพตำแหน่งไหนเพิ่มซารี่บอกว่าอยากได้กองกลางในลักษณะที่แตกต่างจากชุดปัจจุบันที่มีอยู่แล้วก็มีการคุยกับบอร์ดบริหารว่าอยากได้กองกลางลักษณะแบบนี้แต่เขาไม่ได้ระบุชื่อนะครับว่าเป็นใครและบอร์ดบริหารเชลซีก็ไปซื้อมาเตโอโควาซิชมายืมมาจากเรอัลมาดริดซึ่งก็เป็นนักเตะที่ดูแล้วมาริซิโอซารี่ค่อนข้างพอใจด้วย
ใช่
อืม
มันจะต่างจากยุคที่ผมบอกว่าพัฒนาขึ้นจากยุคของมูรินโญ่จำกันได้ไหมยุคมูรินโญ่ภาค 2แบ็คไปเซ็นพวกจากบุนเดสที่แบบว่าไม่มีชื่อพวกอะไรนะ
ครับ ครับ
อืมอืมอืม
หลายๆคนเลยครับและไหนจะ
อืม
ปาปี้
มีพวกปาปี้ชิโรโบชินี่จากลีกเอิง
เนี่ย คือเซ็นมาโดยที่ผมว่ามูรินโญ่ไม่รู้เรื่องเลยซ้ำ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ถาม
อืมอืม
หรืออย่างตอนคอนเต้เอเมรี่ พาเมซันเอเมอร์สันพาเมรี่เนี่ยก็เซ็นมาโดยก็ไม่น่าจะถามแต่อันเนี้ยพัฒนาแล้วผมว่ามีการสื่อสารกันมากขึ้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำ
เอเมอร์สันพาเมรี <laughs> ครับ จริงๆ
อืม
นะครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้มันดูดีขึ้นเพราะซารี่ออกตัวชัดเจนเลย
ครับ
ครับ
ว่าเป็นเฮดโค้ชคุณจะซื้อใครเดี๋ยวผมเอามาคุมได้หมด
เออเออ
แต่จะดีไม่ดีเดี๋ยวว่า
อืม
อืม
กันในสนาม
ครับ
นะครับนี่เป็นเรื่องราวนะครับของคริสเตียนพูลิซิชนะครับนักเตะที่เรานำมาพูดถึงนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไม
ครับ
ครับ
เราถึงจำเป็นจะต้องพูดถึงนักเตะรายนี้ด้วยนะครับเพราะอย่างว่านะครับเราทราบกันว่านี่คือดาวรุ่งที่หลายๆสโมสรในยุโรปเนี่ยให้ความสนใจ
อืม
ครับ
นะครับแล้วการย้ายเข้ามาอยู่กับเชลซีเนี่ยนะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนในชีวิตของนักเตะเลยก็เป็นไปได้
ครับ
อาจจะเป็นการก้าวผ่านเหมือนกับ9ปีของสิงห์กับเชลซีก็ได้
ครับ
ถูกต้องนะครับนี่เป็นทั้งหมดนะครับของ
เออ นะ
ครับ
รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับที่สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นประจำวันนี้นะครับติดตามครับอย่างที่เราย้ำกันตลอดว่าไม่สามารถตอบได้ว่าสุดท้ายแล้วพูลิซิชจะมาแจ้งเกิดกับเชลซีจะก้าวไปเป็นนักเตะระดับโลกเป็น
ครับ
world class ได้หรือเปล่า
แต่สิ่งสำคัญสุดถ้าอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเกี่ยวกับเชลซี
ครับ
ครับ
เกี่ยวกับสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ
ต้องไปกดไลค์เพจสิงห์ World of Football ด้วย
ครับ
นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนี่เป็นรายการของเราทั้งหมดในวันนี้ครบถ้วนนะครับก็กลับมาเจอกันได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์2ช่องทางนะครับทั้ง
ครับ
Facebook Siamsport แล้วก็ใน Channel YouTube Siamsport อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย
ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามวันนี้หมดหน้าที่ของเรา3คนและทีมงานทุกคนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ